មានមីទេ
มีดอกขอมาก่อน ไม่ดักใส่โก้มาคัดใส่โก้คัด
บ้าน ดักให้ดักให้จำได้ป่ะ
ลบนั่นมันงานตลอดนั่นเนี่ย
ได้เจ๊
ได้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 คนจึงเราอัดคน ชัวร์เหรอ ชัวร์มันเคยใช่ไหมสาวอัดบ้าน
បងណាគេយកដឹងផង
ណាគេទៅកូនណែហៅពីនោះនេះ
បងតាខ្ញុំបងតា
ខ្ញុំបានស្គាល់បង
ម៉ែយកសាច់គោផាត់ថ្ងៃកែម្នេះគេយកហើយ
ណែសាច់គោផាត់នេះកូនអូសួរកូនឯងកូនឯង
ខ្ញុំបានកំងទេតែខ្ញុំលក់
ដើម្បីណា
គាត់
ណាគេអត់ផងមានអានេះមានអានិយាយតាមឋាន
ก็จะปรุงก่อนนะปรุงแล้วก็ เอาห่อไปกิน
អើនេះលឿងសាច់អី
អាពើមានដឹង
ហើយហើយ
เยอะมาก
មកចឹង
ស្អីកែខ្លះដែរបានហើយដល់កែដល់ដាក់ប្រហែលឲ្យអូនញ៉ាំតិចនេះនេះ
អូនអូននេះ5ឆ្នាំ
ម៉ែថែមប្រហិតមកម៉ែ
อ๋อนี่เป็นเส้นเล็กเส้นเล็ก
ខ្ញុំមិនថាយកទៅជ្រូកតាយកប្រហិតណា
ขายดีมาก
แล้วลูกๆร้อนกว่า
แล้วนี่ นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหม
ใช่
ที่น้องบอกใช่ไหม
อร่อยพี่
อ่าแล้ว
นี่มีอามาม่า
อ๋อแล้วนี่ไม่เผ็ดเหรอเมื่อวานพี่ใส่ไปอย่างเผ็ดเลย
เผ็ดแต่หนูชอบกินเผ็ด
เหรอ นี่พูดไทยชัดมากเลยนะ
อยู่ไทยมา ปีกว่าแล้ว
เหรอ เออพูดชัดแจ๋วเลย
อยู่ยันเด็กเด็กยันโตเป็นสาว
แล้วเรา
ไทยไม่เก่งได้ไง
เขาก็ใส่ อะไรนะใส่น้ำเลยแล้วก็ห่ออย่างนี้เหรอ
ใช่มันเป็นน้ำแยก
อ๋อแยกแบบนั้นใช่ไหมแยกแบบนั้น แล้วเขาแยกน้ำซุปไหมหมูเนื้อ
แยก
อ๋อแยกกัน พอปรุงเสร็จแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยว ที่ กัมพูชานะ คนเยอะมากอ่ะ ตอนเช้าๆเนี่ยโอ้คนอย่างเยอะเลย เอาเขาใส่อย่างนี้ ปรุงแล้วก็ใส่ถุงนี่เหรอ เราก็พยายามหาโต๊ะเก้าอี้นั่งอยู่นะครับ ขายดีมากขายดีมาก
จ้ายอม